สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อน ที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าในวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด สิงหาคมปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับดิฉันชนิพรมาสุขมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ ดัชนีย่อตัวลงตามตลาดหุ้นต่างประเทศ หลังจากธนาคารกลางสหรัฐเปิดเผยรายงานการประชุมซึ่งระบุว่ากรรมการเฟดมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เพื่อฉุดเงินเฟ้อให้ลดลงสู่ระดับที่สามารถควบคุมได้ เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดตัวที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ จุด ลดลง ห้าจุดหกสอง จุด หรือ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดเก้าสอง ล้านบาท ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์วันนี้ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท SUTHA กันจำกัดมหาชนหรือ SUTHA โดยทีมข่าวหุ้นอินไซด์สำรวจหุ้น SUTHA เขียวสดใส เช้านี้เด้งขึ้นไปสูงสุดที่ หกจุดหกห้า บาท ลงต่ำสุดที่ ห้าจุดแปดห้า บาท ก่อนจะมาปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ หกจุดหนึ่งห้า บาท เพิ่มขึ้นบวก เจ็ดจุดแปดเก้าห้า มูลค่าการซื้อขาย สี่ร้อยหกสิบห้าจุดหกห้า ล้านบาท และเมื่อไปดูงบไตรมาสที่ สองทับหกห้า SUTHA รายงานกำไร ยี่สิบห้าจุดเก้าสาม ล้านบาท จากช่วงเดียวกับปีก่อนกำไร เจ็ดจุดแปดหก ล้านบาท โดยกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นจำนวน สิบแปดจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท หรือคิดเป็น สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนค่ะ ขณะที่มีรายได้รวมทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบสามจุดหกสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นจำนวน เก้าสิบสองจุดหกหก ล้านบาท หรือคิดเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันกับปีก่อนค่ะ สำหรับผลประกอบการตามงบการเงินรวมระหว่างกาลสำหรับงวด หก เดือน สิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายได้รวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้นจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าห้า ล้านบาท หรือคิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยมีกำไรสุทธิสำหรับงวด หก เดือนจำนวน ห้าสิบแปดจุดหนึ่งสาม ล้านบาท กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นจำนวน ยี่สิบจุดห้าสี่ ล้านบาท หรือคิดเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน ทางด้านผู้บริหาร นายกีซาเอมิล เพอราคี กรรมการผู้จัดการ SUTHA เปิดเผยว่า ต้นทุนเชื้อเพลิงเผาไหม้จะยังคงเป็นความท้าทายหลักทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดย บมจ.สุธากันจะใช้มาตรการที่เป็นไปได้ทั้งหมดเพื่อลดค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนี้ ซึ่งรวมถึงโครงการ Flex Fuel วัน และ Flex Fuel ทู ที่เพิ่มตัวเลือกในการใช้พลังงาน และยังจำเป็นต้องส่งต่อผลกระทบด้านต้นทุนพลังงานให้แก่ลูกค้าต่อเนื่องไปอีกในไตรมาสที่สาม และต่อๆไป พร้อมกันนี้สุธากันจะยังคงคิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างต่อเนื่องสำหรับตลาดในอุตสาหกรรมเหล็กและอุตสาหกรรมก่อสร้าง ตลอดจนโครงการผลิตภัณฑ์เพื่อกลุ่มลูกค้าปลายน้ำสำหรับกลุ่มลูกค้าน้ำตาล เคมีภัณฑ์ และอุตสาหกรรมเหล็ก ซึ่งจะเริ่มในครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคาดว่าจะเห็นผลงานในผลประกอบการของปีถัดไป บริษัทคาดว่าในครึ่งปีหลังของปีนี้และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาวะเศรษฐกิจเชิงมหภาคของไทยจะค่อยๆดีขึ้น แม้ว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกจะฉุดผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ จากการปรับตัวดีขึ้นในไตรมาสสี่และในไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้า จากภาคการท่องเที่ยวที่คาดว่าจะฟื้นตัว โดยคิดเป็นสัดส่วนร้อยละสิบห้าของเศรษฐกิจ และอุปสงค์ภายในประเทศเอง ด้วยความต้องการเหล็กและเคมีภัณฑ์ที่เติบโตเพียงเล็กน้อย กิจกรรมการก่อสร้างที่ค่อยๆดีขึ้นและฤดูกาลน้ำตาลที่คาดว่าจะแข็งแกร่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันหกร้อยหกสิบหก เนื่องจากมีอ้อยมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านตัน ส่งผลให้ความต้องการปูนขาวในอุตสาหกรรมน้ำตาลจะแข็งแกร่งขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบกับความต้องการใช้หินอ่อนที่คาดว่าจะกลับมาในครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้ผู้บริหารมองภาพรวมเป็นบวก ทั้ง บมจ.สุธาการและบจ.หินอ่อนในอนาคตอันใกล้นี้ และทั้งหมดนี้ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามต่อได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram และรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel สำหรับวันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ